สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม กลับมาผมมาพอกันคือเก่าครับ ในวันที่เก้า เดือนเก้าปีหกสามครับผม นี่ก็เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมนี่ฮะเป็นรายละเอียดสินค้า ที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผมก็คือ รายละเอียดทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็สิเปิดขายกันตามวันที่ครับผมนี่ครับ ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ มีอุปกรณ์ที่ทำเสร็จใหม่ๆก็สิมารีวิวให้ได้ชมกัน ตามวันที่กับผมเปิดขายสินค้าเน้นๆหลักๆก็คือเปิดขายกันตามวันที่ นี่ครับ ว่าจะเป็นคืนผีเสื้อคืนรักดักพังพรครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้ากันไกลๆเลยครับผมนี่ครับ บ่ว่าจะเป็นชุดดักนกกวักอีลุ้มพังพร ไก่ป่ากับ ถักมาสอบถามรายละเอียดใดครับผม นี่ฮะ เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆนี่ฮะ คืน แขวนทางไข่เซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็มีแต่สี่สิบเอ็ดบวงนะครับผมเป็นคืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวง นี่ครับรายละเอียดเนื้องานครับผม คืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงพร้อมลังเก็บรวมส่งแถมกระดิ่งสองอันตัวนี้คือสี่ร้อยบาทครับผม นี่ฮะเป็นราคากันเองนะครับผมราคาเบาๆนี่ฮะ นี่เป็นคืนผีเสื้อสามสิบบวงครับผมสิบห้าหลักสามสิบบวง นี่รายละเอียดเนื้องานก็ตามภาพข้างหน้าเลยครับผมสายหนาก็เป็นสายหนา พี อี ห่วงทองเหลือง เป็นระบบล็อกนะครับผมตัวนี้ เป็นคืนผีเสื้อต่อสายหนาระบบล็อก ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมนี่ฮะ ว่าสิเป็นหุ่นยางนกกวักหุ่นยางนกอีลุ้ม รายละเอียดเนื้องานสินค้าก็ตามภาพข้างหน้าเลยครับผมแต่ทางขายเซียนคืนเมืองสุรินทร์รับประกัน รายละเอียดเนื้องานให้ครับผม ความละเอียดนี่ฮะ ก็ให้ภาพอธิบายเลยครับผมเบิ่งก็ตามภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าเลยครับผม ว่าสิเป็นลำโพง memory ก็มีเปิดขายครบชุดหรือแยกชุดครับผมขาดเหลืออุปกรณ์แบบใด ก็ทักเข้ามาได้ครับผม เป็นรายละเอียดเนื้องานสินค้าใหม่ๆ ส่วนโป้ชุดดักนกกวักกะราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทคือเก่าครับผม รวมค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี เบ็ดเสร็จแล้วรอจ่ายอยู่หน้าบ้าน หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม นี่ฮะสนใจแบบใดก็ ทักเข้ามาได้ครับผมก็ฝาก บอกต่อๆไปนำครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งเขาเห็นรายละเอียดเนื้องานก็กดติดตามไปเลยครับผมทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ มีรายละเอียดใหม่ๆก็สิ ลงให้ได้ชมได้เบิ่งกัน นี่ฮะตามที่เห็นแหละครับผมก็คือ สินค้ามีพร้อมเปิดขายทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์สิรีวิวให้ลูกค้าได้ชม ได้เห็นกันตามวันที่ครับผมนี่ครับ เปิดขายกันตามวันที่ เพราะว่าเนื้องานที่ผ่านมาคลิปวิดีโอเก่าก็เป็นสินค้าที่ขายเบิดไปแล้วเนาะครับก็อยาก ให้ติดตามเบิ่ง วิดีโอใหม่ๆกับผมคลิปใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นลงให้ชม ก็อยากให้เห็นรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน ติดต่อเข้ามาทั้งเฟซทั้งไลน์ได้ครับผมมาเบิ่งรายละเอียดเนื้องานว่างานชิ้นใดเป็นของท่านผมก็จะ ส่งรายละเอียดให้ท่านได้เบิ่งคุยรายละเอียดการซื้อขายกับผมหรือสิโทรเข้ามา คุยรายละเอียดก็ได้ครับผมนี่ฮะ ก็เป็น รีวิวสั้นๆกับผมสำหรับวันที่เก้าเดือนเก้าปีหกสาม ก็ฝากติดตาม นำครับผมก็ขอฝากรายละเอียดสั้นๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ